กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็วันนี้กลับมากับช่อง Hollystikman นะครับผมซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่กันใน map Roblox FORSAKEN นั่นเองนะครับผมนะ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาบอกถึงเพลง Last Man Standing อันใหม่ หรือ A Grave Soul นั่นเองนะครับผม ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาให้ท่านผู้ชมดูแล้วก็มาบอกว่าผมชอบหรือไม่ชอบนั่นเองนะครับผมนะ แล้วก็ถ้าพร้อมดูคลิปนี้แล้วเราไปดูกันเลยครับผม แต่ก่อนจะไปดูนะครับผมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดนะครับผมถ้าพร้อมกันแล้วเราไปดูกันเลยครับผม ไป let's go ก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับผมสำหรับ LMS ใหม่ A Grave Soul นั่นเองนะครับผมสำหรับส่วนตัวผมนะผมมองว่าผมชอบแบบใหม่มากกว่านะครับผมก็คือแบบเก่ามันก็ดีแหละทุกคนแต่ว่าแบบใหม่มันจะแลกมากับการที่เพลงมันจะเร็วขึ้น แต่ว่าจังหวะมันจะล็อกแล้วก็เร้าใจขึ้นนั่นเองนะครับผมนะ ก็จะอยู่ที่ความคิดส่วนตัวของพวกคุณเลยครับว่าคุณจะชอบแบบเก่าหรือแบบใหม่แต่สำหรับส่วนตัวผมผมชอบแบบใหม่นะ ก็ถ้าใครชอบแบบเก่าหรือแบบใหม่ก็สามารถบอกผมมาในห้องใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมนะ โอเคครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ